ที่เฮาขอมานี่ครับลักษณะตามที่ผมมาเมืองนี่มีการขอหลาย
เออ
ๆ เที่ยในต้นจานตัวนี้ เพิ่นให้โชคแม่นที่สุดเขาจักเที่ยแล้วพ่อ
ห่วยหลายเที่ยอยู่เด้มันจำบ่ได้ว่า
จำได้ว่าที่โต๊ะข้างล่าสุดเลยครับโต๊ะที่เขานะครับโต๊ะที่จำได้นะครับ
เออ
ว่าเพิ่นให้งวดใดครับ
เออ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ไม่ไงเพิ่นก็เป็นผู้นั่นเนาะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดบ่นั่นเพิ่น
ครับ
เออเพิ่นเห็นหยังล่ะเห็น93บ่ลูกหลานสิขอจุดธูปเสียงหลวงเสียงโชควาสนาได้อบัดนี้เด้อที่เข้ากันบ่กับเลขกัน ที่เห็นในต้นจานเฮาว่าปูจานเฮาให้ว่า
ที่เห็นบ่ พ่อนั่งรุ่นอยู่นี่แหละครับพ่อนั่งรุ่นอยู่นี่แหละนั่งรุ่นอยู่นี่จะฟัง
ยังยังยังใจเย็นๆเห็นตัวหัวขมุมขมุมพอแล้วว่าจากนอนเมียเบิ้งหมดแล้ว
ยังยังยังใจเย็นจะเข้ากันครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับผม
พ่อซื้ออย่างนอครับเนี่ย
โกเฮง
พ่อเฮง
ครับ
ครับสอบถามนะครับพ่องวดวันที่16มิถุนายนนี่ต้นจานต้นนี้นี่เคยให้โชคงวดก่อนๆมาบ่ครับ
เคยให้บ้านอยู่ตลอดอยู่
เคยให้มาตลอดอยู่
สามารถตลอด
หลังจากที่ได้มานี่ส่วนมากสิเฮ็ดลักษณะแบบใดในการขอครับ
เพราะก็ห้าห้านาทีเฮาก็จุดธูปเอา
จุดธูปเอา
ครับถ้าเทียก็เฮาก็ทาทาแป้งจังซี่ล่ะขึ้นได้เห็นด้วย
อืมต้นจานต้นนี้มีประวัติความเป็นมาจังใดบ่พ่อหมายถึงว่าแต่แต่ใดแต่ไรมีอิหยังให้เห็นมีรูปแบบหยังให้เห็นบ่ครับ
มันก็ห่างเที่ยก็เขาก็ห่างเที่ยเขาก็ฝันวันมีผู้ชายผู้ใหญ่อยู่อยู่อยู่นี่บ้านเขา
ผู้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 ที่เพิ่นเคยมีโชคเพิ่นฝันเห็น
ครับ
เห็นผู้ชายคนใหญ่ๆโตใหญ่ๆคนเก้าศอกสมัยตะกี้พุ่นบ่พ่อ
สมัยแตะกอนพุ่นล่ะ
อืมแต่พอเกิดมาอยู่ในนี่พอคนละแวกนี่บ่ครับ หรือคนไสครับ
คนอยู่นี่ล่ะคนอยู่กับบ้านเนี่ยแต่ว่ามันน่ะมาเป็นเขยอยู่นี่
อืมต้นจานตัวนี้เห็นมาตั้งแต่พุ่นเลย
เห็นไหมจากคุณเราจากจากก่อนพ่อเกิดมา
เก่าแก่พุ่นตัวนี้
เนี่ย
น่าจะสองสามร้อยปี
มันกี่ร้อยกว่าปีแล้ว อืม
ล่าสุดนี่พ่อหลังจากที่เฮาขอมานี่ครับ ลักษณะตามที่ผมมาเมืองนี่มีการขอหลาย
อ่า
ๆ เที่ยในต้นจานตัวนี้ เพิ่นให้โชคแม่นที่สุดเขาจักเที่ยแล้วพ่อ
ห่วยหลายเที่ยอยู่เด้มันจำบ่ได้ว่า
จำได้ว่าที่โต๊ะข้างล่าสุดเลยครับโต๊ะที่เขานะครับโต๊ะที่จำได้นะครับ
อ่า
ว่าเพิ่นให้งวดใดครับ
อ่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ไม่ไงเพิ่นก็เป็นผู้นั่นเนาะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดบ่นั่นเพิ่น
ครับ
เออเพิ่นเห็นหยังล่ะเห็น93บ่
ครับ
เออนั่นล่ะ
อะงวดนี้แล้วพ่อตามที่พ่อเห็นในตัวเลขที่พ่อเห็นเนะครับพ่อมีความมั่นใจบ่ครับในตัวเลขที่พ่อเห็นหลังจากที่ขอเพิ่นแล้ว
แต่ว่าเลขตัวพ่อเห็นนี่35
ครับ
แต่ว่ามั่นใจอยู่
มีความมั่นใจ
ว่ามั่นใจอยู่
เห็นโดยแบบเป็นโตเลยบ่ครับพ่อหรือ
เป็นตัวเป็นตัวเลย
เป็นโตเป็นตัวเลขให้เห็นชัดๆเจนๆเลย
ครับ เป็นตัวเลยชัดเจนเลยนะ
อะสี่เมืองไม้เนี่ยพ่อที่พ่อเห็นนะครับ ในตำแหน่งที่พ่อเห็นที่ชัดเจนที่สุดช่วงในจังหวะนั้นนะครับเอาไม่สี่เลยก็ได้พ่อเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
อ่านี่นี่นี่ เลขสามเนาะ
ครับ
นี่สาม
ตามนั้นเลยบ่พ่อ
นี่ละสาม
มันคือตัวหน่อยทีเนาะพ่อเห็นในสายตาของพ่อนี่เป็นเลขสาม
นี่ละสาม
สามสีเท่าๆมันบ่พ่อ
นี่นี่
แม่นบ่สีเท่าๆบ่ครับพ่อ
เออแต่มันมันไม่มีจุดมันไม่มีขอบดำๆมัน
ครับ
สามหน่อย
ครับพี่น้องเห็นน้ำบ่น้อนี่นะครับเอาตามที่พ่อเห็นในเด้อคนมีเส้น
เออ นั่นละ
ครับละหาอยู่ไสครับพ่อ
หากันนี่เลยหานี่
หาต่อกันมานั่น
หาต่อกันมาอย่างนี้
อืมหาเป็นคล้ายๆตัวเอส
อ่า
พ่อก็เลยเห็นว่าเป็นสามหาหาสาม
เป็นสามหาสัดเจนอยู่สามนี่ก็สัดสัดเจนเลยนะ
ครับสามนี่ก็ซัดหานี่ก็เจน
อ่านี่
สามหาชัดเจน
สัดเจนเลย
อ่าโอเคครับพ่อ
อ่า
เทค
พอมีความมั่นใจเนาะค่ะ
มันไง
เพราะว่าเห็นชัด
เห็นชัดเจนอยู่
เพราะในเห็นชัดเจนเลย
อ่า
สามห้า
สามห้า
ห้าสามกลับไปน้ำ
กลับไปนำ
เนาะค่ะ เห็นเท่านี้บ่เห็นอีกเห็นแค่สามกับห้า
เห็นแค่สามกับห้าเท่านั้นล่ะ
เพิ่นสิจุดธูปสิตรงกันกับอันนี้บ่
ค่ะ
พ่อเฮงนะครับพูดเลยนะพ่อ
เออผู้ไอ้ลูกหลานสิขอจุดธูปเสียงหลวงเสียงโชควาสนาได้อบัดนี้เด้อที่เข้ากันบ่กับเลขกัน ที่เห็นในต้นจานเฮาว่าปูจานเฮาให้บ่มันจะตรงกันบ่คันตรงกันก็เอาเลยครับบัดนี้
ที่เห็นบ่ ลงทุนเลย
ลงทุนเลย ขอโชคขอลาภเลยปู่เอ้ยโลกวาสนาเฮาวันที่16สิฮอดนี่ล่ะขอจุดธูปว่ามันจะตรงกันบ่กับเลขที่ปู่จานให้นี่ล่ะมันจะเข้ากันบ่นะ
พ่อนั่งรุ่นอยู่นี่แหละครับพ่อนั่งรุ่นอยู่นี่แหละนั่งรุ่นอยู่นี่อธิษฐานขอสุขขอพร
นะโอ้ยเห็นอย่างนั้นสักมือรู้บัดนี้
ขึ้นคักๆเนาะพ่อ
เออ
ไงถ้ามีโศกมีหมันนี่ถ้าเกิดว่างวดนี้อยู่ดีมีแห้งนี่ข้าได้มาตั้งศาลให้เพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นพ่อมีซื้อมีหยังบ่พอตามที่พ่อเคยเห็นคนแปดศอกเก้าศอกมานี่มีคนเคยอันนี้บ่หูซื้อหูหยังเพิ่นบ่ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานมีนางธรณีอยู่นี่
เป็นผู้ใหญ่สูงๆที่เข้าเข้าขาวพร้อมนะ
ครับเป็นคนใหญ่ๆคนเก่าศอก สูงๆขาวบ่
ขาวมีหนวดไม่เข้าพร้อม
อืม โอ้แม่นปูซี่ปลาขาวตึเอ้า
เอาขึ้นมาให้เห็นแจ้งๆนะครับเนาะฟังนี่
โตใดล่ะบัดนี้ สาธุสาธุภูมิเจ้าที่
ไป
บ้า
อารักขา
ไป
เอาวันจันทร์
ถ้าบ่สองก็สามถ้าบ่สามก็สอง
นี่ใจ
สามตัวนั้นเอา
สามบ่
สามสามพ่อ
อืมมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้ว
คนสามห้องแห้งแล้วพ่อเอ้ย
ตามแน่นอนบ่
ฮะสามแท้ทีละพ่อคือที่แม่นคือที่แม่นทักแท้
โอ้
สามจะได้ก็สาม
สามบ่เข้ากันนั่นแม่นี่
สามโอ้
อืม
ตัวใดตัวใดพ่อตัวใด
พอเห็นในต้นไม้เห็นตัวใดก็ย้ำอีกทีหนึงมึง
สามหา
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 ครับ
แต่ขอถูกเพิ่นนี่ได้สามมาตัวแรกแล้ว
สามมาตัวแรกแล้วนั่นแม่นี่
มาหุ่นตัวที่สองอย่าฝ่าเลือนผ่านพี่น้องมาหุ่นตัวที่สอง
แม่นแท้บ่
โอ้แม่นแล้วเนาะพ่อ
แม่นแล้ว
มาหุ่นตัวที่สองโอ้
แม่นแท้
มาลุ่น
อืมรุ่นรุ่นรุ่น
ได้อยู่
สามมาแน่นอนแล้วเห็นแล้วชัดเจน
มาแล้วบ่พ่อตัวเล็กตัวแรกอะ
เริ่มมีความมั่นใจขึ้น
เออนี่ว่ามันใจขึ้นมาแล้ววันนี้
โอ้สามดีพี่น้องเลย
เห็นแล้วแต่ว่ารุ่นตัวลงไปอีก
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
โอ้สามเต็มเต็มสามจังจังๆ อีกตัวหนึ่งครับพ่อนี่พ่ออยากให้เป็นตัวไหนครับ
เป็นห้า
ถ้าเกิดว่าหาบ่มากครับพ่ออยากให้เป็นตัวไหนครับ
หาบ่มาก็มันก็มีแต่หกเท่านั้นสองตัวนี่แหละ
อ้าว มีสองตัว
ครับ
มาลุ้นกันครับ
แต่มามาแน่นอนหามาแน่นอน
มั่นใจเลยบ่นี่
มันใจเลย
บ่เคยมั่นใจจะสี่จักเทียเห็นในต้นไม้ก็เห็นหาสาม
สามห้า
สามหามาขอถูกกะสามมาลักแรก
สามมาแล้วแบบ
พอแล้วว่าจากนอนเมียเบิ้งหมดแล้ว
เลขหกเดี๋ยวมา
โอ้
ฮะ
อืม
หกอีดี
คือสิเป๊ะแท้พ่อ
ฮะ
คือสิเป๊ะแท้
เอา
ก็ได้
ขันโต๊ะที่สามวะขันโต๊ะที่สองอ่ะ
หกอีหลีพ่อ
หืม
เออหกอีเด้น่ะเดี๋ยวบังหัวแล้ว
โอ้ พ่อว่าขันหาบ่มากกับบ่แม่นสามหากลายเป็นสามหก
ครับ
มาลุ้นโต๊ะที่สองเลยมันนี่โต๊ะสุดท้าย
อืม
ถ้าตัวใส่กันหามากก็ถือว่าเป็นไห้สามตัวตรง
เนี่ย
เพราะว่าแม่เน่าเพิ่นเห็น
ตัวใด
สามหกห้า
สามหกห้า
สามหกห้าแน่นอน ยืนยัน ฟันธงรอลุ้นตัวที่สาม
เรารุ่นตัวได้สามหกมาแล้วแน่นอน
โอ้
คือว่าขันตัวที่สามถึงว่าหามากก็เป็นโศก หาบ่มากก็เป็นโศกคือเก่าแม่นบ่พ่อ
เป็นโชค เป็นโชคคือเก่าโชคคือเก่า
แต่พอเห็นในในต้นนั่นนี่เห็นตัวใดก็ครับ
สามห้า
สามห้า
อืมบ้านนี้มันเป็นสามหกแล้วนะ
อ่า ขึ้นแต้มลงแต้ม
หามามาหกมาพอว่าเห็นบ่
แม่นอีดี
อ่า
มาลุ้นมาลุ้นตัวที่สาม
เนาะค่ะพ่อโอ้งามงามรุ่นตัวที่สามคันเป็นหานี่เป๊ะเลยกับ
อ่า เป๊ะเลย
คัน
แม่เน่าเห็นเนาะค่ะ
แม่น
คันแม่นงวดก่อนพอคันแม่นงวดก่อนเก้าสามน่ะเนาะกลับหัวกลับหางนี่มาเลยได้นี่
มาแล้ว
ถือเลยได้นี่คันแม่นผู้สผู้เฮ็ดเป็นเนี่ย
อืม
หกเก้าหกสามนี่
นั่นล่ะ
งามคักเนาะพ่อ
ยามก็คือเขาฟังฟังเอ้ยคนยังปูจานได้
แต่สามตัวเนาะพ่อเนาะ
อืมสามตัวเป็นเป็นหมด
สามตัวเป้งๆเลย
เห็นเข่าบ่พอเห็นเข่าเห็นโค้งบ่
อืม
เห็นเข่าเห็นโค้งบ่
กำลังสิฮอด
อืมลุ่นกันไปกองฉลากพุ่นเด้นี่
อืมเป็นไดพ่อ หกอีกบ่
ศูนย์บ่
ศูนย์ศูนย์
สาม
ตัวไหนเจ๊
หก
สามหกเก้า
หืม
ศูนย์
เอา
ซื้อเลขจะได้กระถือ
นี่นะ
แมน
อืม
ซ้ำถือตัวนี้สามศูนย์ก็ให้หลายเด้ครูบาอาจารย์
บ่
แมน
สามหกศูนย์บอกเจ๊
ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนเอา
ซื้อจังได้กระถืองวดนี่สามหกศูนย์มาแน่
ตัวใดพอ
โอ้
อืม
เจ๊ตังว่าบอกค่ะ
แมน
สามศูนย์
ปู่เพิ่นบ่ให้เอาตัวอื่นเฮ้ยบ่ให้เอานี่ล่ะให้เอาตัวนี้ล่ะ
อ่าถือแล้วนี่
อยู่ในเก่าวะ
เอา
มันตรงกันกับน้องอันดาบ่
อืม
สามหกเนาะพ่อ
เนี่ยสามหก
ตัวใดพอเป็นเก้าหรือเป็นศูนย์อืมลุ่นใจขาด
มันจะไปทั้งศูนย์หมดอะไร
มันโอ้
อ้าวยืนยันฟันธงแล้วบ้านี้
เป็นไทพ่อ
ตัวใดพ่อชัดเจนที่พ่อเห็นน่ะ
พาด
อยากไปทั้งศูนย์
ถือแท้ๆเนาะแม่นบ่พ่อ
เนี่ย
ค่ะอืม
อ่ะยืนยันแล้วครับ ชัดเจนน่าจะชัดเจนตามสายตาของพ่ออีกน้อยเดียว
อยากอยากไปทั้งศูนย์หลาย
อ้าวศูนย์ชัดเจน
อืม
ได้สามมาตัวหนึ่งที่พ่อเห็น
หามาตัวหนึ่ง
แต่ว่าคำว่าหาบ่มากก็ให้มาหกแม่นบ่พ่อ
แมน
เพิ่นก็ให้หกมาให้
มันเอาหกมาให้
แต่ก็เพิ่นจุดให้ได้สามหกศูนย์
สามหกศูนย์หรือว่าศูนย์หกสาม
ตามนั้นเลยครับ
ตามนั่นละ
เห็นอยู่ต้น ตอนถากตัวใดก่อนครับพ่อ
สามหา
สามห้า
บัดนี้มันขึ้นสามหก
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เตรียมหนึ่งสามหกศูนย์เนาะชัดเจนแล้ว
ครับผมชัดเจน
สามหกศูนย์
สรุป
ค่ะ
ยืนยันนะครับผมเลขทูป
ตัวเลข
สามหก
สามหกศูนย์
ปูจานนะ
ศูนย์
นะพ่อ
ครับ
สามหกศูนย์
ยืนยันตัวนี้
ยืนยันตัวนี้
สามหกศูนย์ศูนย์หกสาม
เออ
นะคะคันนับจากข้างล่างขึ้นข้างบน
มันตัดซื้อก็หกสามสามหก
ค่ะ
หกศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์สาม
สาม ค่ะสามหกหกสามสามศูนย์ศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ
เห็นมาตรงๆเลยก็สามหกศูนย์
มาตรงๆสามหกศูนย์เป๊ะเลยเนาะพ่อ
ท่านผู้ชม
เป๊ะเลยนั่น.